สวัสดีครับ ผมเฉลิมชัย จันทร์ศิริสกุล สอนอยู่ที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอกสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร สอนวิชาการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ บริการมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า และซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า จุดประสงค์ของโครงการนะครับ การติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์บนหลังคา เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของวิชาการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ สามารถสร้าง อาชีพ ช่างติดตั้งโซลาร์เซลล์บนหลังคารถ ขอบข่ายหรือความสามารถของโครงการนะครับ ก็สามารถผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ได้ถึง 2,400 วัตต์อาวนะครับ หรือ 2.4 หน่วย 2.4 ยูนิตนั่นเองนะครับ โครงการใช้อะไรได้บ้างนะครับ โครงการก็สามารถใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นไฟฟ้ากระแสสลับ พัดลมโทรทัศน์ หรือกาต้มน้ำได้ แล้วก็ จะเหมาะกับ ผู้ที่ต้องการทำ food truck นะครับ เพื่อเป็นการแบ่งเบา พลังงานนะครับ แล้วก็อาจจะเหมาะจาก สำหรับพวกที่ camping นะครับพวกที่ camping นะครับ สามารถที่จะสร้างกระแสไฟฟ้าในจุดที่ไม่มีกระแสไฟฟ้าได้ เช่น จุดที่ท่องเที่ยวนะครับ ก็ยังสามารถมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ต้องการใช้กระแสไฟฟ้าได้ แล้วก็งบประมาณนะครับ งบประมาณค่าใช้จ่ายของโครงการนะครับ ไม่รวมยานพาหนะนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 35,000 บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นขอบข่ายของการสร้างไฟฟ้านะครับ ก็จะอยู่ขึ้นอยู่กับค่าอุปกรณ์นะครับ ถ้าต้องการที่จะให้ใช้พลังงานได้มากขึ้น อาจจะต้องมีการ เพิ่มแบตเตอรี่นะครับ หรือเพิ่ม charger นะครับ แต่เนื่องด้วยการจำกัดของหลังคานะครับ พื้นที่บนหลังคาจึงสามารถที่จะ บรรจุแผงโซลาร์เซลล์ได้เพียง 750 วัตต์และเป็นระบบการเลื่อนนะครับ เป็นระบบการสไลด์ นะครับ ซึ่งข้อดีของระบบการสไลด์ก็คือเราสามารถที่จะบรรจุแผงโซลาร์เซลล์ได้ถึง 3 แผงนะครับ ซึ่ง 750 วัตต์นะครับ แต่เราไม่สามารถเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกับการกางแผงได้นะครับ แล้วข้อดีอีกประการหนึ่งนะครับถ้าหากว่าเรามี ไฟฟ้ากระแสสลับนะครับเราสามารถ กระจายตัว Wi-Fi นะครับซึ่งมีอุปกรณ์ชิ้นนี้อยู่บนรถของเราด้วย สามารถเก็บบันทึกภาพ ซึ่งเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ บนระบบคลาวด์ได้นะครับและยังสามารถตรวจสอบค่าการชาร์จหรือค่าการใช้พลังงาน นะครับ ที่มาจากการผลิตโซลาร์เซลล์บนหลังคารถเราได้ ก็ถือว่าเป็นชิ้นงานอีกชิ้นงานหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นผลงานหนึ่งของนักเรียนโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครของเรา นะฮะซึ่ง เป็นการรวมใจนะครับของนักเรียนนะครับซึ่งที่มีความสามารถในทางด้านต่างๆนะครับ มารวมกันนะครับรวมกันแล้วก็ได้รับคำแนะนำที่ดีนะครับ ก็จึงปรากฏเป็นผลงานที่นี้ออกมาให้พวกเราได้เห็นกัน นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางโรงเรียนนะครับรวมถึงท่านผู้บริหารแล้วก็คุณครู แผนกอื่นๆที่ได้ช่วยให้คำปรึกษาด้วย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำงานของระบบโซลาร์เซลล์บนรถ ว่าจะทำงานกันยังไงกันภายนอกครับ ครับผมมาดูกันนะครับ ว่าระบบโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งบนรถตู้เนี่ยมันทำงานยังไงกันบ้างนะครับ หนึ่งแผงโซลาร์เซลล์ถูกติดตั้งบนรถนะครับมีค่ากำลังไฟฟ้ารวมอยู่ที่750 วัตต์นะครับ2ครับมี control charger นะครับ control charger นะครับจะประจุไฟฟ้านะครับผ่านตัวสวิตช์ควบคุมและอุปกรณ์ป้องกันนะครับลงมาที่แบตเตอรี่แบตเตอรี่ก็จะจ่ายพลังงานนะครับทั้งในสภาวะที่มีแสง หรือในสภาวะที่แผงโซลาร์เซลล์ไม่มีแสงนั่นก็คือกลางคืนนั่นเองนะครับผ่านเจ้าตัวเบรกเกอร์นะครับสวิตช์ตัดตอนนะครับ เพื่อป้องกันนะครับหลังจากนั้นก็พลังงานก็จะมาที่ตัว อินเวอร์เตอร์นะครับแปรผันพลังงานจากไฟฟ้ากระแสตรงให้เป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ เพื่อที่จะป้อนกับโหลดทั่วไปนะครับ ในที่นี้นะครับในรถได้มีการติดตั้งนะครับตัว เราเตอร์ที่ใส่ซิมนะครับสามารถจะมี Wi-Fi นะครับมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อ network ได้ตลอดเวลานะครับ ครับผมแล้วก็ยังสามารถรายงานผลของการชาร์จนะครับของการใช้พลังงานในรถนี้นะครับออกไปสู่มือถือภายนอกได้นะครับ อีกทั้งยังมีตัวกล้องวงจรปิดนะครับตัวกล้องวงจรปิดที่ออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับบันทึกลงที่คลาวด์ ครับ นะฮะ ตัวมาตรวัดนะครับมาตรวัดที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับจะวัดพลังงานนะครับการใช้งานที่เป็นทางกระแสสลับเราจะได้รับทราบนะครับว่า เราใช้พลังงานไปแล้วทั้งหมดเท่าไหร่นะครับสมควรที่จะ มีการหยุดใช้นะหรือมีการชาร์จเพิ่มเติมนะครับภายในวันนี้นะครับมากน้อยเท่าไหร่นะครับ นี่เป็นการทำงานคร่าวๆนะครับเป็นการทำงานคร่าวๆส่วนรายละเอียดลึกๆนะครับของตัวความจุของแบตเตอรี่นะครับ ค่า peak ของอินเวอร์เตอร์นะครับความสามารถในการชาร์จของ MPT Solar Charger ของเราเนี่ยนะครับก็รายละเอียดปลีกย่อยลงไปอีกทีหนึ่งจะแจ้งไว้ครับ นี่ก็เป็นการทำงานเบื้องต้นนะครับของการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์บนรถตู้ หากท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือศึกษาเพิ่มเติมนะครับท่านติดต่อ เว็บไซต์ เฟซบุ๊กโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอกนะครับยังมีวิชาอื่นๆนะครับ ที่สามารถ ตอบโจทย์ท่านผู้ที่ต้องการเพิ่มเติมความรู้นะครับติดต่อมาที่ Facebook โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอกขอบคุณครับ